คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมกันได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิก เลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพนะครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive นะครับนะวันนี้เราจะมาพูดคุยในส่วนของอีเวนต์การปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นานเกินสองวันกันนะครับนะซึ่ง อีเวนต์เนี้ยเกิดขึ้นในฝั่งของเซิร์ฟ Japan นะครับนะอ้าวแล้วเกิดเซิร์ฟ Japan พวกเราแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเซิร์ฟ global ของเราครับแน่นอนครับผมว่าอันนี้ถือว่าเป็นอีเวนต์ที่อ่า impact พอสมควรนะดังนั้นเนี่ย มันจะส่งผลครับนะในส่วนของเซิร์ฟ global ของเรามาแน่นอนอย่างคราวที่แล้วนะครับนะก็คือตัวของอีเวนต์ Get Set Go ครับที่มีการแจกนะห้าดาวปืนสามนะครับผมนะในส่วนของตัวละครฮาซึมิกีฬาสีอ่าซึ่งแน่นอนครับผมว่าตัวของ global ของเรานะครับนะก็จะได้รับอันนี้ส่งตัวส่วนนี้ตามมาด้วยนะครับนะดังนั้นการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นานขนาดนี้เราก็ global พวกเราก็น่าจะยิ้มกันตามไปด้วยนะครับอ่ะดังนั้นเนี่ยวันนี้เรามาดูดีกว่าว่าปิดปรับปรุงไปนานขนาดนี้นะครับนะมีอะไรใหม่บ้างเรามาสรุปกันเลยดีกว่าครับอย่างแรกแหมก็คงหนีไม่พ้นของรางวัลชดเชยกันแล้วครับนะว่าปิดนานขนาดนี้แจกชดเชยอะไรบ้างนะครับนะว่าแล้วก็ไปดูกันเลยครับ อย่างแรกเรามาพูดคุยในส่วนของแต้ม Action Point กันก่อนนะ Action Point สรุปครับผมคือแจกมาเยอะมากครับแจกมาทั้งหมดนะครับผมนะคือ สองพัน Action Point เลยครับนะเรียกว่าเดี๋ยวห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อย และก็ ห้าร้อย ครับผม Action Point ได้มาเรียบร้อยครับผมนะ สองพัน Action Point นะครับ ถัดมานะครับผมนะก็คือของรางวัลขอโทษครับผมเพชรแน่นอนมาอยู่แล้วนะครับนะซึ่งก็มีทั้งหมดครับผมมีตั๋วนะครับผมตั๋วกาชาสิบใบนะครับนะให้มา อ่าอาตูบอกว่าสามเซตแล้วกันนะครับนะอือหือและก็เพชรครับผมอีก สี่พันสามร้อยยี่สิบ เม็ดนะครับนะโหเรียกว่าได้มาอิ่มสบายเลยครับนะอันนี้ก็ส่วนไอ้เก้าร้อยหกสิบอันนี้คือปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ตามปกตินะก็โอเค ดังนั้นอันนี้ก็ถือว่าเก้าร้อยหกสิบนี่ก็ถือว่าไงดี อ่าอาจจะไม่ได้แจกอืมนะเพราะมันเป็นของ เพชรตามปกติแต่ของรางวัลขอโทษเนี่ยคือได้มาแน่นอนครับผมนะสามใบกับ สี่พันสามร้อยยี่สิบ เม็ดอิ่มๆกลับบ้านไปเลยนะครับและก็แต้มอีเวนต์นะครับผมนะกิจกรรมกุ้งที่หายไปนะครับผมอีก แปดพัน แต้มนะครับ อ่าและก็แต้ม arena ครับสามร้อยแต้มนะครับผมนะและก็แต้มเหรียญซองประมูลครับอีกเก้าร้อยแต้มนะโอ้โหเรียกว่าอิ่มรอบนี้คือสบาย ยังไม่จบแค่นี้นะครับนะยังมีในเรื่องของตั๋วนะครับผมนะมีตั๋วอะไรบ้างครับผมที่แจกมารอบนี้ตั๋วทัวร์โรงเรียนครับทั้งหมดสิบห้าใบนะตั๋วป้ายประกาศจับนะครับผมอีกสิบห้าใบและยังมีในส่วนของตั๋วนักเรียนครับนะตั๋วนักเรียนอีกนะครับผมนะตั๋วโรงเรียนก็อีกสิบห้าใบเช่นเดียวกันนะครับ โอ้โหอันนี้คือในส่วนของของรางวัลชดเชยนะครับนะแต่แน่นอนครับว่านอกจากนี้ยังมีระบบครับผมที่มีการอัปเกรดขึ้นมาด้วยมีระบบอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ อย่างแรกครับผมก็คือระบบมหาสงครามนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นการตีบอสอีกแล้วนะครับนะแต่ว่าเป็นการตีบอสสามสีนะครับนะโดยวิธีการเล่นกิจกรรมก็เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยครับก็คือมันจะมีบอสครับผมข้างมานะครับผมทั้งหมดสามตัวซึ่งก็สาม สามตัวนี้ก็คือสามสีตามไปด้วยนะครับนะซึ่งบอสตัวแรกที่เราจะเจอครับผมจะเป็นบอสบีน่าอ่าก็เป็นบีน่าสามสีเลยนะครับนะมีแต่บอสบีน่าสีฟ้าบีน่าสีแดงและก็บีน่าสีเหลืองแน่นอนครับผมว่า เราเซเซทั้งหลายก็คงต้องไปหาวิธีการจัดทีมตามไปด้วยรวมถึงตัวนะครับผมนะที่เอามาให้ในการตีบอสด้วยนะครับ อ่านะเคยได้เห็นครับผมว่ามันจะมีช่วงเวลากำหนดการนะครับผมนะตรงส่วนนี้ก็ดูเอาตามความเหมาะสมนะก็เช็คนะครับว่าเฮ้ยกิจกรรมอยู่นานแค่ไหน อันนี้คล้ายๆกับ raid บอสตามปกติเลย นะก็อย่างที่บอกไปครับผมนะตั๋วก็จะแบ่งเป็นสามประเภทนะครับนะ ซึ่งแน่นอนครับว่าตั๋วนี้จะฟื้นฟูแค่วันละใบเท่านั้นนะครับนะจะไม่ฟื้นฟูเต็มนะครับนะไม่ใช่แบบว่าปุ๊บโอ้โหมานี่คือเต็มเจ็ดนี่คือมีเจ็ดใบเต็มนะไม่นะครับผมนะจะฟื้นฟูแค่วันละใบจากการล็อกอินเข้ามาเท่านั้น ถัดมานะครับผมนะก็คือระดับความยากครับนะก็คือเราก็เลือกเอารอบนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะตีระดับไหนไม่ต้องไปไต่ระดับตี normal hard อ่า very hard hardcore นะครับนะมาปุ๊บนะครับผมนะสามารถเลือกตีได้เลยครับว่าจะตีความยากระดับไหนอ่า อ่าที่เหลือนะครับผมนะก็ถ้าเกิดใครตีมาแล้วรอบนึงเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ครับผมนะจบผ่านให้ไวขึ้นอันนี้ก็ได้ตามปกติได้เลย อ่านะครับนะหากในกรณีที่เราเสียตั๋วไปครับผมตีไปแล้วบอสไม่ตายนะครับนะเราสามารถเข้าไปตีซ้ำได้นะครับนะซึ่งตัวส่วนนี้เราสามารถตีซ้ำเท่าไหร่ก็ได้นะเพียงแต่ว่านักเรียนที่ใช้ไปแล้วนะครับผมนะจะไม่สามารถใช้ในทีถัดไปได้นะครับนะอันนี้ก็คล้ายๆกัน นะเหมือนที่เราตีตามปกติเลยกับ raid บอสทั่วไป อ่าในส่วนของการคำนวณคะแนนนะครับนะจะเป็นการคำนวณคะแนนบอสทั้งสามตัวนะครับนะก็คือเอาแต้มทั้งสามตัวมารวมกันและก็เอามาเป็นผลนะครับว่าเราตอนนี้อยู่ระดับไหนนะครับนะ เป็นการเอาแต้มผลรวมนะครับ อ่าซึ่งแน่นอนครับผมพอเราตีชนะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้คอยชนิดใหม่นะครับผมนะซึ่งคอยนี้สามารถไปที่ร้านค้าและซื้อของได้เพิ่มได้อีกต่างหาก อ่านะครับผมนะและเช่นเดียวกันนะครับนะการตีบอสพวกนี้ครับผมนะนอกจากได้ในเรื่องของระดับเพื่อรับของรางวัลแล้วเรายังได้ในเรื่องของแต้มสะสมนะครับนะแต้มสะสมในการตีบอสด้วยเพื่อรับของรางวัลเพิ่มเติมอีกต่างหาก อ่านะเนี่ยครับผมเนี่ยยิ่งตีเยอะก็ยิ่งได้ของตามไปด้วย เราก็เลือกเอานะครับนะว่าจะตีบอสตัวไหนกันนี่ก็ว่ากันไปโอเคนะครับนะ ซึ่งของรางวัลนะครับผมนะก็คล้ายๆกับ raid boss ของเราเลยก็คือจะแบ่งเป็นสองประเภทก็คือของรางวัลตามระดับ rank ครับผมระดับที่เราทำได้นะกับของรางวัลในการทำตีมแต้มสะสมนะครับนะ แน่นอนว่าอันนี้ก็จะมีการแจกเพชรตามไปด้วยเช่นเดียวกัน ของรางวัลจะคล้ายๆกันครับผมกับการตี raid boss ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราตีครบเราก็จะได้หกร้อยห้าสิบเพชรกลับบ้าน เนาะๆเลยนะ ประมาณนี้นะครับนะในส่วนของระบบใหม่ที่มีการอัปเกรดขึ้นมา แล้วก็ เมื่อกี้เราพูดถึงในส่วนของร้านค้าไปแล้วนะครับนะเราก็มาดูในส่วนของร้านค้าดีกว่าอย่างที่ทราบกันดีครับผมร้านค้ามีการอัปเกรดแล้วนะครับนะตอนนี้ก็คือในส่วนของร้านค้าสงครามครั้งใหญ่นะครับนะก็จะมีตัวครับนะมีตัวแล้วก็มียุสึนะครับนะเศษยุสึกับเศษของมิโบริมาแล้ว แล้วก็ในส่วนของซีดีต่างๆเวลาเราต้องการขาดแคลนนะครับในส่วนของซีดี skill เราก็สามารถเอามาลุยกันได้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแนวทางการหาเพชรของเราอีกแล้ว โอ้โหเรียกว่าตอนนี้เกมวัวใครก็มีเส้นทางการ อ่าสำหรับสายฟรีนะครับผมเยอะมากขึ้น เพียงแต่ว่าสายเติมก็อาจจะได้ทรัพยากรเยอะกว่าก็อาจจะคุ้มกว่าอืมก็ถือว่า โอเคกันไปนะ อันนี้คือหนึ่งนะครับนะที่เพิ่มขึ้นมา ต่อไปครับผมก็คือในส่วนของการจัดทีม ระบบนะครับผมนะมีการอัปเกรดมารอบนี้ครับเวลาเราจัดทีมอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกรูปแบบครับผมนะการเลือกได้เห็นไหมครับผมเป็นเยอะขึ้นแล้วมุมมองจะกว้างขึ้นครับผมทำให้เราสามารถจัดทีมอะไรได้ง่ายขึ้น นะซึ่งถือว่าดีมากเพราะว่านักเรียนเราเริ่มเยอะขึ้นแล้วพอมันเยอะขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มุมมองที่เราสามารถจะ search หาของไอ้ search หานักเรียนนะครับผมนะก็สามารถจัดได้ง่ายขึ้นตามไปด้วยนะครับ อืมก็ถือว่าดีมากแบบนี้นะช่วยได้เยอะเลยเวลาเราจะได้หานักเรียนเราก็จะได้หาได้ไวขึ้นตามไปด้วย อ่าโอเคนะครับนะ ที่เหลือก็เป็นอีเวนต์ใหม่ที่มีการเพิ่มเติมในส่วนของ meta ที่ต้องการอัปเดตมานะอย่างเช่นในส่วนของพวกแก๊งนะครับผมแก๊งกระต่ายแล้วก็อีเวนต์ในเครือของสอบประมวลผล
雨が降ったらこれで。
นะครับนะ อ่ะก็โอเคน่าจะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์รอบนี้และมีการแจกของชดเชยซึ่งถือว่าเยอะมากครับนะวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะพบกันใหม่รอบหน้านะครับผมนะก็คงไม่พ้นในส่วนของการรีวิวตัวละคร น้องกระต่ายเหล่านี้แน่นอน อ่ะและก็ขอตัวครับผมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ